เลยครับ ขอวินดูหน่อย
เฮ้ย น่าจะไปออกรายการของรักของหวงหรือกูสมบัติสักทีนะ
เธอก็รู้ ว่ามันมีความหมายกับฉันมากแค่ไหน
จ้า ตำนานน้ำเน่าสมัยฮีโร่ตอนเด็กๆ
มันก็น่าหวงเหมือนกันนะแจง เขาเคยได้ช่วยชีวิตเลไว้
หมั่นไส้อย่ะฟังเรื่องนี้ไม่ต้องร้อยหนละไม่เบื่อบ้างหรือไง
นี่ อยากฟังครั้งที่101มะ
<laughs> น้องๆขอกระโถนที่หนึ่งจ้า
ถ้าเป็นหนี้ชีวิตใครเธอจะลืมเขาได้ง่ายๆหรอ
แล้วไงยะต้องชดใช้ด้วยชีวิตด้วยเหรอ
เธอไม่มีวันเข้าใจหรอกนะ
วินเห็นด้วยนะ ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใคร ก็คงลืมยาก
โอ๊ยน้องกระโถนได้หรือยัง
นี่ ย้ายเหอะ คลื่นไส้ว่ะ
มึงมาเล่นไก่โอเหมือนกันใช่ไหม
มึงก็รู้ เดี๋ยวนี้หาหมูเชือดลำบาก มีแต่โอเท่านั้นน่ะที่กระเป๋าหนัก
มึงนี่ไม่เคยฟังกูเลยนะ
เออไม่เล่นก็ไม่เล่น แฮะ ทำหน้าเข้มอีกแล้ว โอ้
อุ๊ย
อุ้ย เฮ้ย ไม่ต้องกูเลี้ยงเอง อ๋อ เนี่ยตังหมู
หล่อเท่
อะไรวะ
อุ้ย
ปิดเทอมตั้ง2-3 เดือน เพราะว่าหนูน่าจะไป take course อะไรสักอย่างนะ จะได้ไม่เบื่อด้วย
ก็ดีค่ะ พ่อคะ
หืม
พ่อจำคนที่เคยช่วยหนูตอนตกน้ำได้ไหมคะ แล้วเขาก็มาเป็นเพื่อนกับหนูตอนสมัยที่เราไปเที่ยวบ้านไร่ค่ะ
นั่นมัน10 ปีมาแล้วนี่ลูก พอเขาย้ายบ้าน เราก็ไม่เจอเขาอีกเลย เอ เด็กคนนั้นก็ชื่ออะไรนะ ว่าจำไม่ได้ละ
ชื่อปอนค่ะ
วันนี้คงโตเป็นหนุ่มแล้วมั้ง
หืม คุยอะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะ
ไม่มีอะไรค่ะแม่